สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็เจอกันอีก คลิปหนึ่งนะฮะกับ งานลูกค้า 500 ALIGN 500L นะครับ อันนี้ชุดไฟก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ กล่องเคบาเหลืองนะครับ มอเตอร์กราส speed hobby wing 100 แอมป์ ยกพีท KST นะครับ กันหางก็จะเป็น KST ทั้งชุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบดอกจอกเข้าไปแล้วนะ ก็มีความลื่นอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ arm เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทดสอบในเรื่องของ speed ก่อนนะฮะ ว่าผมเสียบสายถูกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ บายเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เราจะต้องทำยังไงนะฮะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นวิทยุ Fly Sky i6X นะฮะ ตอนนี้ผมต่อสายเรียบร้อยหมดแล้ว ก็เหลือแต่เพียงแค่ว่าจะดูว่ามอเตอร์มันหมุนถูกทางหรือเปล่านะครับ ก็ ผมจะต้องไปเปิดที่อุกสวิตช์นะครับ ให้หมด 7 on หมด 8 on หมดนะครับ 9 on หมด 10 on หมดนะครับ ก็เสร็จแล้ว ก็ไปดูเลยครับว่า เดี๋ยว เซนสวิตช์ on off เปิดแล้วนะครับ Throttle Hold โอเค เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันเป็น S bus หรือเปล่านะครับ ดูอีกอันหนึ่ง RX up นะครับ แล้วก็ไปที่ iBus เอ้ยไม่ใช่ โทษที ไปที่ output mode นะครับ เป็น S bus โอเค ถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยว ตัดโฮนไว้นะครับ แล้วก็ลองเสียบแบตดูนะครับ สำหรับลำนี้ก็จะเป็นลำของลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ มันร้องแบบนี้แปลว่าเดี๋ยวต้องมา ปรับที่กล่องให้มันเป็น S bus นะครับ ใช้การ์ดเซตตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ สนใจอยากจะ เซตซ่อมทำเองนะครับ ก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็บอกมาเลยนะฮะ S bus นะครับ เลือกแล้วรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเหลือจะใส่ arm อย่างเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่พัดลมตรง speed เข้าไปเนี่ยครับพัดลม ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมต่อสายถูกหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เป็น S bus แล้ว นะครับ มันก็ยังร้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบใหม่นะฮะ ร้องแบบนี้ เดี๋ยวต้อง calibrate นะครับ ไม่ต้องตัด hone นะครับ ยก stick ขึ้นให้สุดนะครับ อันนี้ผมทำสดๆเลยนะ แล้วให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการ calibrate เสียบแบตแล้วนะครับ โอเค calibrate เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองเร่งดูครับว่ามันหมุนถูกทางหรือเปล่านะครับ โอเค หมุนถูกทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดวิทยุใหม่นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ เดี๋ยวผมขอตั้ง Throttle Curve อีกทีนะ มันทำไมมันเร่งไปซะข้างบนเลยแล้วมันก็ค่อยหมุนนะ เดี๋ยว ก็ดู Throttle Curve ก่อนนะครับ Throttle Curve 0 25 50 7 500 นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น 60 เดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวผม จะเอาไปบิน ในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้คงไม่ทันแล้วนะครับ ดึกแล้ว นะครับ เดี๋ยวได้เซตรอไว้เลยนะครับ 65 เท่ากันให้หมดนะครับ กดค้างไว้นะครับ ออก ก็ได้แล้วนะครับ ก็เร่งมาที่ครึ่งหนึ่งก็เริ่มหมุนนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ผมตั้ง รอบไปที่ 70 นะครับ ไปที่ Throttle Curve ตัวนี้นะครับ เป็น 70 step แรกคือ 0 นะครับ step ต่อมาก็คือ 70 ทุกอันเลยนะฮะ เพราะว่า Speed Hobby Wing อ่ะ ถ้าเราเร่ง stick มาตรงกลางมันก็จะเริ่มหมุนนะครับ ซึ่งพอผมเร่งมาตรงนี้ปุ๊บหมุน ถ้าผมตัด hold นะครับ มันก็จะไม่หมุนนะครับ นี้เราปลด hold ตัวนี้นะครับ มันก็หมุน โอเค ผมจะได้เก็บงานตรงส่วนของ สาย ตรงนี้นะครับ สายมอเตอร์ที่มี 3 เส้นนะครับ ตอนนี้ผมใส่ใบหางใส่อะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ blade นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ arm servo ยังไม่ได้ใส่นะฮะ ก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ลำนี้ก็จะเป็นลำของลูกค้านะครับ ลำของลูกค้า แล้วรูน็อตหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ อยู่บนนี้ โอเค สาย speed ก็จะเก็บเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำการติดตั้ง พัดลมตรง speed ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะติดไว้ตอนท้ายดีกว่า ไม่รู้น็อตอยู่ไหนนะฮะ เดี๋ยว ค่อยว่ากัน ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เอาไว้ที่หลังก็ได้ครับ ก็กาวสองหน้า แปะ receive เลย ลำนี้จะเป็นชุดไฟใหม่ๆทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งมอเตอร์ speed servo นะครับ กล่อง K-bar เหลืองนะครับ ใหม่ทั้งชุดเลย แต่ลำเปล่านี่คือจะเป็นลำเดิมนะครับ ผมจะแปะไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บ สาย receive ของ เจ้าตัว FlySky เนี่ยจะมี2เส้นนะครับ แต่หลายคนก็ <laughs> เชื่อว่า FlySky เนี่ย สามารถที่จะบินไปได้ไกลนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะบางคนก็ว่าบินได้ไกล บางคนก็บอกว่าบินไกลแต่ นั่นนู่นนี่ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ตรงนี้ไม่มีตัวไหนที่มันไม่ดีนะฮะ ดีทุกตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทของอะไรก็ตามนะครับ ใช้ได้หมดทุกตัวแหละ แต่ว่าอยู่ที่คุณภาพของวิทยุนะครับ มันถึงมีหลายราคา มีหลายยี่ห้อครับ แล้วแต่คนจะชอบก็เลือกซื้อกันไปนะฮะ พี่ไก่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเจอละ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ติดตามรับชมนะครับสำหรับ 500L ลำนี้ของ ALIGN นะครับ ติดตามรับชมในคลิปหน้าเนาะก็เดี๋ยวจะบิน hop เดินทาง ให้ดูนะครับ แล้วก็ตามด้วยฮอสเกล หลายๆตัวเลยนะ ตอนนี้ก็ได้ arm ของ servo แล้วนะครับ จะใช้เป็นของ ALIGN นะครับ ซึ่ง ใช้ด้วยกันได้นะ ครับ จะใช้ arm เป็นของ ALIGN ซึ่งใส่ด้วยกันได้เป็น arm มารูนะครับ แต่ว่าในส่วนของ servo กันหางเนี่ยจะใช้เป็น arm พลาสติกนะ ยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวต้องถอดออกก่อนนะฮะ อันนี้จะค่อนข้างที่จะ เซตเดี๋ยวแป๊บเดียวเซตเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินให้เพื่อนได้ดู นี่ครับ arm ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่กับ arm ตัวใหม่ แปรงสีฟันปัดนิดนึง มีขี้ฝุ่นขี้ดิน เยอะนะฮะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยตั้ง center อีกทีนะครับว่าจะยังไง อ่ะตอนนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวทีนี้มาดูการ เซต เดี๋ยวผมจะเซตหาง ทีเดียวม้วนเดียวจบ swash plate ทีเดียว เปิดวิทยุนะครับ ตัดโฮน เสียบสายนี้รอเลยนะฮะ แล้วก็เสียบแบต เซตแบบคร่าวๆนะ รอสักครู่ โอเค ผมจะใส่ให้ แต่ผมจะเร่ง stick มาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็น ให้ arm servo มันได้ฉาก กับตัวฮอ เอ้ยกับตัวฮอ <laughs> เออใช่ตัวฮอ <laughs> อย่าว่าอะไรกันนะก็เพี้ยนๆอย่างเงี้ยแหละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามให้ผมนะครับ โอเค อันนี้มันขึ้นเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเอาลงนิดนึงนะครับ เอาลงนิดนึงให้มันเสมอกับตัวอื่นนะ โอเค พอเราเล็งจาก ด้านข้างเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเสมอกันนะฮะ ตรงนี้ ตอนนี้เรามาดูว่าพอเร่งขึ้นนะครับ สองตัวหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหลังลงนะครับ เราก็ reverse ตัวที่1นะครับ ไปที่ Setup ไปที่ Servo DIR นะครับ แล้วก็ไปที่ Channel ที่1 เราก็ reverse เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ลองเร่งดูนะฮะ โอเค ขึ้นพร้อมกันแล้วนะฮะ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา โอเค ถูกต้อง ตอนนี้มาตั้งหางเลยไม่รอช้านะครับ ตอนนี้หางไม่ทำงานนะครับเราต้องเลือกความถี่ใหม่ มาที่ tail นะครับ มาที่ servo type เนี่ยมันต้องเป็น 760 นะครับ โอเค มันทำงานแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่เป็นแบบ center เลยนะครับ โอเค ได้ center แล้ว จะดูไงว่าเป็น center ก็คือตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ลองโยกซ้ายขวาดูนะฮะ ผิดทางนะฮะ ก็ reverse นะครับ reverse มาที่ตัวที่2นะครับ ปึ๊บ reverse เสร็จแล้วลองถูกทางแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ตั้ง limit เลยนะฮะ ไม่รอช้า เดี๋ยวเราดูว่าการถูกทางหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวลองโยกดู ถูกทางนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ตั้ง limit ได้เลยนะฮะ travel นะครับ แล้วก็ left ลองดูข้างหนึ่งก่อน left ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวจะต้องโอเค เพิ่มต้องสุดแล้วต้อง120นะฮะ มันไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวต้องตั้ง arm ใหม่นะครับ ให้ arm มันเข้าไปข้างในหน่อย limit มันไม่ได้นะครับ อีกข้างหนึ่งเยอะ อีกข้างหนึ่งน้อยนะครับ ไม่ได้ก็ลองดูนะครับ ได้ละ ถ้าข้างนี้ ลดลงนะฮะ ลดลงหน่อย อีกข้างหนึ่งนะฮะโอเค เรียบร้อยได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ปิดจ็อบหางเลย ก็คือขันน็อตปิดเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวในคราวหน้านะครับ ผมจะเอาลำเนี้ยบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องใส่น็อตตรงนี้กัน ใส่ยากจังเลย <laughs> โอเค ได้แล้วนะฮะ ยังไงก็ติดตามรับชมนะครับกับ 500L บินเป็น hop เดินทางนะครับลำนี้ ด้วยฝีมือของตัวเองนะฮะผมจะตั้งแบบว่าเป็นมือใหม่บินง่ายๆนะครับ ลำนี้ต้องบินด้วยฝีมือตัวเองแล้วนี้ใช้เบสจีนนะ ลำนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับกับในเรื่องของหางนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกับ 500L ลำนี้นะครับ มันบินเป็น hop เดินทางนะครับ สำหรับยังไงก็รับชมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ของเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย สวัสดีครับ